กราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมศรัณย์ ทิมสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยพรรคเพื่อไทย ต้องขอบคุณคณะกรรมาธิการทุกท่านนะครับที่ ทำรายงานฉบับนี้ออกมาแล้วก็ในส่วนของ ปัญหาเนี่ยผมเชื่อว่าก็ครอบคลุมแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการเผาในที่โล่งไม่ว่าจะเป็นด้านอุตสาหกรรมต่างๆแต่ว่าอยากจะขอเน้นย้ำนะครับว่า บางทีการที่เราเห็นปัญหาเนี่ยการที่เราจะแก้ได้บางทีมันต้องลง ลึกลงละเอียดลงไปอีกสักหน่อยผมขอเริ่มในเรื่องของการเผาในที่โล่งนะครับซึ่งผมสื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องเกษตรไม่ว่าจะเป็นการเผาอ้อยข้าวโพดหรือว่าข้าวต่างๆบางทีการที่เราจะแก้ปัญหาได้เนี่ยเราต้องลงไปให้ลึกกว่านั้นครับเพราะว่าผมเห็นในรายงานเขียนว่าเราอยากจะเปลี่ยนจากแรงงานเป็นเครื่องจักรกลแต่ผมอยากเรียนอย่างนี้ครับว่ามันไม่ใช่ว่าเราเปลี่ยนอย่างนั้นได้ทันที เพราะว่ามันมีเรื่องละเอียดอ่อนกว่านั้นคือไม่ว่าจะเป็นการพื้นที่เอ่อเรื่องพื้นที่การแบ่งหรือแม้แต่ระดับต่างๆนะครับเพราะว่าในพื้นที่ของผมเองก็มีการทำการปลูกอ้อยเนี่ยค่อนข้างเยอะและก็ไม่ใช่ทุกพื้นที่ครับที่จะสามารถเอาเครื่องจักรมาทดแทนได้ในทันทีเครื่องจักรเองก็มี ข้อกำหนดแล้วก็มี สิ่งที่ไม่สามารถทำได้แทนแรงงานผมขอยกตัวอย่างครับว่าระดับลาดเอียง ในพื้นที่ของผมนั้นมีการปลูกที่บางทีพื้นที่มันไม่ได้เรียบเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้เครื่องจักรโดยเฉพาะสมมุติว่าเป็นรถอ้อยเนี่ยการที่พื้นดินมันเอียงมากๆเนี่ยมันอันตรายในการที่รถจะล้ม นอกจากนี้ยังมีข้อกำหนดเรื่องสภาพอากาศด้วยถ้าวันไหนฝนตกเครื่องจักรเหล่านี้ซึ่งเป็นเครื่องจักรหนักเนี่ยไม่สามารถใช้ได้ และอย่างน้อยถ้าฝนตกวันนี้ก่อนที่จะใช้เครื่องจักรได้ก็กินเวลาอีกอย่างน้อย สามถึงสี่ วันเพื่อให้ดินปรับสภาพไม่อย่างนั้นถ้าคุณวิ่งลงไปปุ๊บพัง ดินจะเละดีไม่ดีรถก็จะล้มไปด้วยกลายเป็นว่ามันก็จะสร้างปัญหามากขึ้นเสียหายทั้งเครื่องจักรเสียหายทั้งเกษตร อีกเรื่องหนึ่งก็คือเครื่องจักรเหล่านี้ครับมีราคาแพงแน่นอนผมเห็นว่าเขียนว่าอยากให้มีการเข้าถึงได้ง่ายขึ้นมีการช่วยเหลือเรื่องภาษีอะไรต่างๆ ก็ดีครับแต่ว่า มันไม่ใช่แค่ว่าซื้อแล้วจบมันมีการซ่อมบำรุงมีการที่เราต้องดูแลรักษาเครื่องจักรเหล่านี้ซึ่งก็เป็นเงินเม็ดเงินที่ไม่น้อยไปกว่าราคาของตัวมันเองเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราจะสนับสนุนเนี่ยเราต้อง มีรายละเอียดที่ชัดเจนกว่านี้ครับว่าเราจะทำยังไงใครเป็นคนดูแล แล้วก็อย่างที่ว่าครับมันไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ในแบบรวดเร็วไม่ใช่ว่าที่นี่ช้อนแรกใช้คนตัดพอเอารถลงไปปุ๊บทุกคนใช้รถหมดเลยอย่างที่ผมเรียนครับมันมีข้อ จำกัดอีกหลายอย่างอันนี้ก็ในส่วนของการเผาในที่โล่งแล้วก็การที่จะเอาเครื่องจักรมาใช้แต่ว่าถูกต้องนะครับเราต้องเอาเครื่องจักรมาใช้เพียงแต่เราไม่สามารถแก้ได้โดยการที่แค่หยิบเครื่องจักรไปใส่ในชุมชน อีกเรื่องหนึ่งก็คือ มีท่านกรรมาธิการพูดถึง global warming ว่ามันมีส่วนในการที่ทำให้สภาพลมเกิดสภาพอับลมหรืออะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นผมว่าเราก็ควรที่จะต้องไปเริ่มเริ่มโฟกัสเรื่องนั้นด้วยว่าเราจะกำหนดอะไรหรือว่ามีข้อจำกัดอะไรในการที่ เราต้องไปดูที่ต้นเหตุว่าถ้า global warming มันทำให้สภาพลมสภาพอากาศเนี่ยมีผลกับ พี เอ็ม สองจุดห้า เพราะฉะนั้น global warming มันก็เป็นปัญหาที่เราก็ต้องเริ่มแก้ไขเหมือนกัน เพราะเราไม่สามารถไปกำหนดลมฟ้าอากาศได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราแก้เริ่มแก้ไขที่ต้นเหตุมันก็น่าจะช่วยได้บ้าง มีอย่างหนึ่งครับที่ผม รู้สึกติดใจเล็กน้อยคือ ผู้ก่อมลพิษเป็นผู้จ่ายอันนี้ผมเห็นด้วยนะครับเพียงแต่ว่า เราต้องละเอียดลงไปกว่านั้นคือ ผู้ก่อมลพิษนี่หมายถึงเกษตรกรหรือชาวบ้านที่เผาเป็นผู้จ่ายค่าเผา ถ้า ถ้าผมอ่านก็อาจจะเข้าใจประมาณนี้แต่ผมอยากให้มองในมุมนี้ด้วยว่า มันไม่ใช่ว่าเกษตรกรอยากจะเผาเพราะว่ามันประหยัดเงินกว่าทำให้เขาได้เงินเยอะขึ้น จริงๆการที่เขาเผาเนี่ยมันเป็นเส้นบางๆว่าถ้าเขาเผากับเขาจ้างเนี่ยอันนึงคือกำไรอันนึงคือขาดทุนมันไม่ใช่ว่าเขามีเงินเหลือแล้วเขาเลือกที่จะ ไม่จ่ายเพิ่มเพื่อที่จะให้ปัญหานี้มันหายไปแต่ว่าอันนี้เป็นตัวเลือกเดียวที่เขาเลือกได้ถ้าเขาไม่ใช้วิธีการเผาเขาก็ขาดทุนไปเลย อันนี้คืออยากให้ เรามี มองเข้าไปในรายละเอียดนะครับว่าเราควรจะทำยังไงเพราะอย่างการที่อย่างเกษตรกรที่เผาอ้อยเนี่ยตอนนี้โรงงานก็มีนะครับใครที่ขายอ้อยเผาราคาจะลดลงมากกว่าการขายอ้อยสด ซึ่งผมว่ามันก็ มองได้สองมุมเพียงแต่ว่า ถ้าเราเขียนอย่างเงี้ยบางทีมันเป็นการผลักภาระไปที่เกษตรกรเพียงอย่างเดียว ซึ่งมันก็ไม่สามารถทำให้เกิดการแก้ปัญหาได้เพราะว่าอย่างที่ท่านทราบราคาสินค้าเกษตรก็เป็นแบบที่ท่านทราบ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ว่าเขาเลือกที่จะเผาแต่เขาไม่มีตัวเลือกอื่นนอกจากการเผาผมอยากฝากท่านกรรมาธิการในส่วนนี้ด้วยขอบคุณท่านประธานด้วยครับขอบคุณครับ